เรื่องฝุ่นนี่เป็นเรื่องที่แก้ยากจริงๆนะคะโดยเฉพาะปัญหาฝุ่นในเมืองคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก ได้นำรถดับเพลิงช่วยเหลือเหตุไฟไหม้ร้านขายของชำแห่งหนึ่งในอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยกำลังพลจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองปักธงและประชาชนจิตอาสาลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น ห้า คูหา ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเก้าสิบสองทับหนึ่ง บ้านจะโป๊ะ หมู่ที่สอง ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ในที่เกิดเหตุถูกไฟลุกไหม้สิ่งของภายในร้านซึ่งเป็นร้านขายของชำ หน่วยได้เข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงขนย้ายสิ่งของที่จำเป็น และสิ่งของที่ได้รับความเสียหายออกจากที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตามโชคดีในเหตุการณ์นี้ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบอัคคีภัย ซึ่งได้รับความขอบคุณจากผู้ประสบเหตุและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์